สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำปุ๋ยหมักขี้ไก่ครับท่านผู้ชม นะปุ๋ยหมักขี้ไก่วันนี้มีขี้ไก่เนื้ออยู่ หนึ่งกระสอบนะครับท่านผู้ชมที่มีขี้ไก่แกบ ก็สามารถเอามาหมักได้นะครับซึ่งถ้าเราหมักแล้วเราก็จะได้ทั้ง แกลบหมักแล้วก็ได้ทั้ง ปุ๋ยหมักขี้ไก่เป็นในตัวนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะใช้ ขี้ไก่แกบหนึ่งกระสอบแล้วก็ ลำละเอียดนะครับหนึ่ง ห้ากิโลนะครับลำละเอียดห้ากิโล แล้วก็จะมี อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม จะใช้อยู่หนึ่งร้อยซีซีแล้วก็ กากน้ำตาลใช้อยู่ห้าช้อนนะครับ ก็จะเอา ลำละเอียดนะครับลำละเอียดจำนวนห้ากิโลนะครับลำละเอียด ห้ากิโลนะครับเทลงไป รวมกับขี้ไก่ที่เรา จะหมักนะครับ ก็ได้อย่างนี้แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันไหนที่มันเป็นก้อนแข็งๆแล้วเราก็ ใช้จอบเราตีนะครับตีให้มันละเอียดตีให้มันแตกก่อน ก็จะคลุกเคล้าแบบนี้สักสองรอบครับท่านผู้ชมนะครับให้ ขี้ไก่กับอันนี้มันได้เข้ากันก่อนนะตอนนี้เรามาเตรียมเรื่องของ อี เอ็ม กันนะครับก็จะใช้อยู่หนึ่งร้อยซีซี ก็เอาเทใส่แก้วแล้วก็จะเทลงในบัวต่อน้ำสิบลิตรนะครับ จากนั้นก็จะตามด้วยกากน้ำตาลกากน้ำตาลนี่ผมก็ได้ เอาใส่ในขวดในจำนวนห้าช้อนหรือห้าสิบซีซีนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน นะครับให้มันเข้ากันดีแล้วนะครับเราถึงจะมาเทลงในบัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทลงไปแบบนี้ครับ ก็เอามาลดราด ในกองปุ๋ยของเราครับ ลดราดในกองปุ๋ย ก็จะลดราดให้มีความชื้นนะครับ เมื่อลดราดเสร็จเราก็จะคลุกเคล้าสักสองรอบ นะครับคลุกเคล้าสักสองรอบแล้วก็มาตรวจความชื้นดู ความชื้นก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้มีความชื้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ความชื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อความชื้นได้ที่แล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะตักใส่กระสอบแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ร่ม นะครับเก็บไว้ที่ร่มอันนี้เราก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน นะก่อนที่เราจะใช้ปุ๋ยเราก็ควรจะเปิด ถุงปุ๋ยหรือถุงกระสอบเราดูก่อนแล้วก็มือก็จับดูเลยถ้ามันมีความร้อน ถ้าปุ๋ยเราไม่มีความร้อนถ้ามันเย็นแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นำไปใช้ได้ อัตราการใช้นะครับท่านผู้ชมก็ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยก็จะมีความเค็มเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้เป็ดอะไรพวกเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับเอาใส่มาพวกไม้ผล ก็เป็นเร่งพวก ดอกพวกผลอะไรต่างๆแต่ว่าจะใส่พืชผักก็ใส่ได้นะครับ การนำไปใช้ก็อย่าใส่เยอะนะครับ เป็นกระถางเป็นกระสอบเป็น ภาชนะเล็กๆน้อยๆเราก็ใส่เพียงหยิบมือนะครับก็ มันใส่บ่อยๆอย่างน้อยๆก็เดือนละครั้ง ก่อนใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมก็ควรจะพรวนดินก่อน นะครับพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย หลังจากนั้นก็ตามด้วยการรดน้ำนะครับรดน้ำให้เรียบร้อย นะครับพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะมัดปากแล้วก็จะเอามัดปากกระสอบแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ร่มนะครับเก็บไว้ที่ร่ม